ต่อไปเราจะเป็นพิธีมอบถ้วยกันนะครับ
อ่าน้องตั้มครับ
นี่นะครับ สาวน้อยเราก็มานะครับสาวน้อยก็มา
สวัสดีครับช่างภาพสื่อมวลชนครับเชิญครับ ตาใหญ่ครับตาใหญ่ครับเชิญครับ
สองแชมป์ครับ ยู แปด กับ ยู สิบ ครับ วันนี้โหด eleven โหด สองแชมป์ไปเลยครับ
จะขออนุญาตเริ่มต้นที่ ในรุ่นยูแปดครับ
อาแต่งตัวดีๆนะครับ
ดันขึ้นครับน้องตั้มครับขึ้นเรื่อยๆครับ
อ่าเป็นยังไงครับเจ้าพอด พอแล้วลูกพอแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เตะละ ยืนดีๆยืนดีๆเป็นไงครับเจ้าปลาครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ บนเส้นทางการเดินมา
สุดๆครับวันนี้
ของการแข่งขันฟุตบอลเดอะเซ
เออด่าครับมีครับ
บอกแล้วผมจะโชว์
เว่นวันฟุตบอล
เป็นยังไงครับ
ถ้วยโชว์
ซุปเปอร์ ใน
วันน
หวาน
รายการฟุตบอล
าบอกว่าช่วย
เจี๊ยบ
เดอะเซเว่นวันคัพ
เธอนะครับ
ในรุ่นยูแปด เดินทางมาถึงคู่ชิงเลิศ สำหรับทีม ที่ได้รับรางวัล รองชนะเลิศลำดับหนึ่ง ขอเสียงปรบมือ ดังๆต้อนรับทีมกระโพ อาคา เด มี เชิญครับ เชิญครับคุณครูเวมาตารางนะครับยินดีบริษัทเดอะเซเว่นวันถ่ายรูปด้วยกันเลย ยินดีด้วยยินดีด้วยอ่ะ โอ้ ระโพ อาคาเดมี่
นะครับทีมตอนนี้กำลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถ่ายเพิ่มเติมนะ
รอรับรางวัลนะครับสำหรับยู แปด แล้วก็ยูสิบนะครับ
คุณครับโค้ชครับ
รอบชิง เป็นไงบ้างครับโอ้โห เป็นไงบ้างครับ
เพิ่มเติมนะขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับสัมภาษณ์หน่อย
ขอบคุณช่างภาพ
ยังไม่ตรวจสุขภาพคอครับ
สื่อมวลชนทุกแขนงครับ
เป็นไงครับเตะบอลจนคอแห้งเหมือนครับ
ยินดีด้วยกับ
เจมหำครับ
พระโพ อาคาเด
มีใครปิ้น
ขาดลอย
มีจากครับตำบลกระโพ
ไปไปดูในถังกันลูกไปเปิดในถัง
อำเภอ
หาน้ำ
ท่าตูม
ก็อยู่กับน้ำตั้งนานที่ไม่กิน
จังหวัดสุรินทร์
ไม่ต้องเตะบอลลูกไม่ต้องเตะบอลเก็บบอลไว้เดี๋ยวมันโดนเดี๋ยวมันโดนคนอื่นโดนคนอื่น
โอเคครับเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปเพิ่มเติมนะครับโค้ชเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่อยถ่ายครับ
ไม่มี
ขอบคุณครับขอบคุณพระโพ อาคาเดมี
ไม่เอาลูกไม่เอาพอแล้วพอแล้ว
จากตำบลกระโพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ครับ ขอบคุณครับช่างภาพสื่อมวลชนทุกท่านครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปเพิ่มเติมครับ เชิญครับเชิญครับโอเคครับโอเคครับ เชิญครับคุณพอแสงสายครับเชิญครับเชิญครับ ได้เดินทางกลับครับ ข้างหน้าข้างหน้าด้วยครับข้างหน้าครับคนที่ส่งมาครับนั่งข้างหน้าก็ได้ครับ กระโปร อาคาเดมี่ครับรองชนะเลิศในรุ่นยูแปดครับ ขอบคุณครับกระโพครับขอบคุณพี่ประสิทธิ์และทีมงานครับขอบคุณท่านปอบางโรจน์ครับขอบคุณอย่างสูงครับ ลำดับต่อไป ดู แชมเปี้ยนบนเส้นทางสาย A สาย B มาจากแปดทีมเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศจนได้แชมเปี้ยน ขอเสียงปรบมือดังๆครับแชมเปี้ยน The Seven One ได้แก่ Eleven เชิญครับเชิญครับ เชิญครับ เชิญครับเชิญครับ
eleven ไหน eleven แปดก่อน
รับถ้วยรางวัลรองในรุ่นยูแปดครับยูแปด Eleven One academy
โอ้เราต้องไปไกลๆนะคะ เยอะมาก สารสารตั้งสูงๆได้ไหม
ไม่ครับ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับขอบคุณคนนี้ครับทีมงานครับ โอ้โหน่ารักมากกันน้องๆครับเพราะกีฬาทำให้พวกเราได้รู้จักกันครับโอ้โหน่ารักมากน่ารักมากครับยินดีครับในรุ่นยู แปดครับ ชนะเลยครับแม่กว่าจะชนะกันนะครับ โอเคครับขอบคุณมากในรุ่นยูสิบ ลำดับต่อไป เป็นการมอบรางวัลในรุ่นยูสิบ บนเส้นทางการเดินทาง สาย A สาย B สาย C สาย D เก็บก่อนเก็บก่อน
ไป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 
เอาแป๊บนึงนะแป๊บ
ไปผู้ปกครองเข้าเข้าเข้า
เจ็บครับเจ็บครับเจ็บครับ
ใครไทยแล้วออกนะคะใครไทยแล้วออก
ขอบคุณผู้
สื่อ อย่าบังกันเองนะครับสื่อมวลชน
ขอบคุณโค้ชขอบคุณสตาฟโค้ชพี่ๆน้องๆครับที่เดินทางมาจากบุรีรัมย์ครับขอบคุณครับ
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลยค่ะยืนตามสบายเลยค่ะยืนตามสบายเลย ยืนตามสบายเลยค่ะ
เอาเลยครับลุกขึ้นเลยครับลุกขึ้นเลยไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
ยืนตามสบาย ยืนตามสบายเลย
เอากล้องนี้ก่อนนะครับนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เย้
ขอบคุณครับในรุ่นยู ยูแปดครับ ขออนุญาตครับ ขอบคุณครับได้ถ่ายรูปเพิ่มเติมครับ ลำดับต่อไป บนเส้นทางการเดินมา ในรุ่น ยู สิบ ไม่ว่าจะเป็นสาย A สาย B สาย C สาย D เข้าสู่รอบสองเข้าสู่รอบรองจนถึงนัดชิงชนะเลิศ
โอ้มีธงด้วยว่ะ
ขอเดินทางมาเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงกับการเป็นแชมเปี้ยน ขอแสดงความยินดีกับ the champion The Seven บานครับขอเสียงปรบมือดังๆครับ เอเด eleven academy ขอบคุณครับ ตัวนี้อยู่ข้างนอกลูกอะไรภาพก็ได้
ธงบังธงบัง
ยกธงขึ้นยกธงขึ้น
ตัวเล็กก็ได้ลูกตัวเล็กก็ได้ภาพจะได้สวยงาม ขอเสียงประมือดังๆครับ กับแชมเปี้ยน eleven
เอานะครับนับหนึ่งสอง
ถ่ายภาพตามสะดวกตามสบายครับ
โอเคได้ ได้ตั้งกล้องแล้ว
พอดีไหมตอนนี้
อายุแปดครับอย่าอยู่เฉยๆครับ ทำงานด้วยครับ
ครับอารบกวนหน่อยครับ
ครับมองกล้องครับ หนึ่งสองสามเฮ้
ไทยเดียวไทยเดียวอ่ะ
อารวมเลย เดี๋ยวพ่อเบอร์น้าถ่ายคนเดียวเลย เอา ถ่ายเลย จะได้หลายเครื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวรวมก่อนรวมก่อน เดี๋ยวรวมก่อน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 
ยูแปดกับยูสิบ เดี๋ยวเอาสิบกับแปดรวมกัน
อาจารย์มาที่ไทยลูก แปดมา
แปด
ยูแปดยูแปดค่ะ
แปดได้ถ่ายรูปลูก
ยืนยืนสี่บาทสิบ ถ้วยตั้งคู่ถ้วยตั้งข้างหน้าก็ได้ลูก ถ้วยตั้งถ้วยมาตั้งนี่เลยลูกถ้วย
ตอนนี้รอบสนามไม่เหลือใครแล้ว
ถ้วยเลยสองถ้วยเลย โอ้โหครับครบเลยครับสองถ้วยส่งสองรุ่นได้สองถ้วย
เอาไปอยู่หน้าเขาก็ได้นะใครจะอยู่หน้าเขาก็อยู่เลย
อย่างงี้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 เดี๋ยวหลังยืนก็ได้นะอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้ พี่เดี๋ยวไปหา มองกล้องมองกล้อง แล้วก็มองกล้อง ต้องมองแม่
เอามือไหมครับมือไหมครับ อ่าเริ่มเลย เด็กออกมาครับผู้ปกครองจะถ่ายครับ
ไม่ใช่ ตัวเองตัวเองจะถ่ายใช่ไหมลูกถ่ายเลยเดี๋ยวถ่ายดู อันนี้กำลังจัดตัวมันไม่ตรงตัวเองบังได้นะ พวกหนูไปหน้าพี่ก็ได้ค่ะไปหน้าพี่ก็ได้
มองลูกไม่ได้มองแม่กล้องกล้องไหนก็ได้นี่เราภูมิใจมาก ทำเยี่ยมด้วยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมใครป่วย
ยกมือไหมครับเนี่ย หนึ่งสอง
หน่อยหน่อยถ่ายแล้วก็ยายยายมานี่เร็วๆตายาย
เราจะไปสัมภาษณ์เด็กๆแต่ละคนนะคะเหมือนตอนนักกีฬา ที่ทีมบุรีรัมย์ที่ชนะเขาก็จะไปสัมภาษณ์นะคะแล้วเราก็จะสัมภาษณ์เหมือนกันค่ะ
ลูกหาย อย่าดึง
เกือบโดน นะคะสื่อมวลชน
คนหนึ่งสองท่านะ ท่าที่สองค่ะ ท่าที่สอง ท่าที่สอง เฮ้ยยกขึ้นมาดิ
จอมแบกครับจอมแบก
โอเค โอเค เอาสองท่า
แถมครับได้ยิงสองลูกแถมไปครับ
ยิงเยอะให้แถมไปไม่แทน
ในฐานะที่ยิงสองลูกแถมครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแป๊บเดียว
ไปถ้วยนั้นก็ได้ลูก
ไม่เลยต่อไปเลย
แม่เรียกเพชรแท้มาสัมภาษณ์
แท้ครับ
โอ้โหไม่ต้องถ่ายครับไม่ต้องถ่ายครับ
ใครใครถ่ายรูปเสร็จแล้วมาสัมภาษณ์ต่อนะครับเร็ว
เดินผ่านคิวดิ
ข้างหลังก็ อ่ะเกมวันนี้เป็นยังไงบ้างครับมีความรู้สึกยังไงบ้างถอยหลังไปอีกถอยหลังไปอีก
รู้สึกภูมิใจครับ ที่ไม่ถอดกำลังใจ และเราจะแชมป์ไปด้วยกัน
ไอ้
มันสักลาซาสัมลอซาเตสัมลาสัมลุสัมลุสุติรถไม่รู้จะพูดอะไรครับไม่ที่เลยมานั่งรอดูมึงอะไรกันมานั่งรอ
เอาปั๊บปั๊บ
สุดยอดครับวันนี้ ที่หนึ่งโซ่โซ่โซ่โยวัซัมโบโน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  สู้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 
เยี่ยม ไม่เป็นไรทำเลย เก็บไว้มัน จริงๆอยู่คนละฝั่งก็ได้นะ อยู่แปดอยู่ฝั่งนี้แต่ว่าเขาอยากเอาป้ายเต็มๆกัน เออ
โอ้ยใบแดง
โอ้ใบแดง
เป็นอาหารนะ จบเกมนี้เป็นอาหารเลยใบแดงหนึ่ง
ไปกินข้าวกันกินข้าว
เดี๋ยวก็ปรับด้วยนะครับสองร้อย ดูดีๆก็โดนใบแดง
ใครยังไม่สัมภาษณ์อ่ะเป็นยังไงครับ เป็นยังไงครับเกมวันนี้ มาดิ มาดิ
เกมวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
มาตรงนี้ลูก เอาแม่มองไม่เห็น มาสัมภาษณ์ก่อน อืมอันนี้น้องเซน ไงบ้างคะ สัมภาษณ์มายืนตรงนี้ ลูกลูกยิงเข้าไปบีบลูก
ทั้งเหนื่อยแล้วก็เจ็บคอ
อะไรนะ
ทั้งเหนื่อยแล้วก็เจ็บคอค่ะ
เป็นไงคะลูกปาร์ค
แล้วพรุ่งนี้ก็ทำงานอีกแล้วค่ะ
ลูกปาร์คยิงเข้าไปกี่ลูกคะวันนี้ มาใกล้ๆมาใกล้ๆ
ยังไม่กี่ลูกเอาเนี่ย
เออเออตรงนี้แหละ
ฮะ สองหรือสาม
หมดหมดไปกี่บาทคะ
ยายเร็วๆยาย
แม่ว่าแม่จะล้มหมู ไม่เป็นไรเอาเลยพี่
โทษค่ะ
เอาเลยพี่ปนา เอาขอสัมภาษณ์ด้วยนะคะแม่สัมภาษณ์เลยค่ะ มาความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ดีใจมากเลยค่ะ ทั้งยูสิบยูแปด
ได้ข่าวว่าเป็นแชมป์สองสนาม
ถูกต้องค่ะ เยี่ยมมากสุดยอดมาก
โอ้ไม่ธรรมดา นี่รู้ไหมที่เราแพ้รอบแรกมันดีแล้วนะเพราะว่าไอ้ทีมนั้นตันไปแพ้ทีมนี้
เออ
เหมือนมันไขว้อะถ้าถ้าเราไป
มันคุยกัน
ถ้าเราชนะเราจะไปเจอทีมที่เก่งกว่าทีมนั้นอีกอะ
ลูกเราเก่งกว่าทุกทีม
เออมันมันมันเป็นสิ่งที่ดีแล้ว
ลูกเราเก่งกว่าทุกทีมเราไม่กลัวสักทีม
ตอนแรกเรานึกว่าแต่ทีมนั้นจะชนะใช่ไหมอ่าเพราะว่าจริงๆเขาไม่มีอะไรเขาเตะเขาเตะเข้าใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ดีที่
เขาไม่มีอะไรเราหรอกเราก็ไม่มี
อ่า
สุดยอดแล้วเด็กน้อยสุดยอดมากนายแน่มาก
เด็กน้อย ใช่ สัมภาษณ์เลยค่ะ โบนัสไหนมา เป็นยังไงบ้างครับเกมวันนี้กี่องศา เซลเป็นไข้
ยิง ยิงเข้าสองลูกครับดีใจมาก ที่ตีเสมอให้ทีมได้ครับ ก็ รู้สึกดีครับที่ได้แชมป์จะพัฒนาตัวเองต่อไปครับ
เอ้ย
ขอบคุณครับ
เอ้ยสุดยอดเลยโบนัสนะคะเป็นไข้แต่ก็ยังมาเตะกับเรานะคะพันแข้งพันขามานะคะพ่อพันให้ มาจากพยัคฆ์นะคะมาแข่งมาซ้อมกับเราอยู่ที่บุรีรัมย์ สุดยอด
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอออยู่ไหนก็
เอาเลยลูกเอาเลยถ่ายเลย
โอเค
ตอนนี้แม่หนิงไม่ไหวแล้วนะคะนั่งแอ้แล้วอยู่ เอามาให้สัมภาษณ์หน่อยค่ะพ่อ
เอาเว้ย
โอ้
เป็นยังไงคะลูกล้มไปสองรอบ
สุดยอด
สุดยอดครับสุดยอด
พูดไม่พูดไม่ค่อยเก่ง
เด็กแบบเด็กแบบเต็มที่มากอ่ะ
แต่ทำแต่ทำเก่ง ใช่ไลฟ์เลยไลฟ์เก็บไว้
ประวัติศาสตร์เอเว่นหรือเปล่าครับ
ประวัติศาสตร์
อืม
ประวัติศาสตร์
สองสองแชมป์
สองแชมป์
มาอยู่สิบนั่นแล้ว
ยู แปดสองแชมป์ติดติด
สองสนาม
เออ สองสนามแล้วนะ
ปู ปู
ตอนนี้เราออกไปไปที่อื่นได้แล้วใช่ไหมเราเป็นแชมป์ทั้งบุรีรัมย์และและ
ปู
อ่ะ
สุรินทร์
ขอนแก่นเราไปไหม
เราเราพูดได้ไหมพ่อว่าขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะพ่อเราเราพูดได้ไหมคะว่าเราเป็นแชมป์ทั้งสุรินทร์ทั้งบุรีรัมย์
ได้ครับพูดได้เลยครับพูดได้เต็มปากเลยครับว่า บุรีรัมย์สุรินทร์ตอนนี้ทีมไหนก็ได้ครับยูแปด
ได้ข่าวว่า
แล้วเด็กป่วยหลายคนเลย
ได้ข่าวว่าจะเลี้ยงมาม่าครับ
ใช่มีถ้วยมีถ้วยสำรอง
มาม่าครับ
มีมาม่าครับค่ะ ยูสิบต้องทานด้วยกันนะคะ ข้าวก็มีเป็นหม้อ
วันนี้แบบ
เลี้ยงอาหารญี่ปุ่น
ดีใจมากปลื้ม
เด็กเราคือเต็มที่มาก
อาหารญี่ปุ่นคือสิ่งนี้
นู่นไง
นี่แหละค่ะอาหารญี่ปุ่นค่ะคุณแม่
ว่าเอา ซูชิป่ะ
ผัดไก่ก็อร่อย หมูทอดก็อร่อย
ไอ้เหี้ย
เชิญเลยค่ะไป เราไปเปิดแก๊สต้มน้ำร้อน ลงมาม่าครับ
กลับกันหมดแล้ว บรรยากาศรอบ
ย้ายย้ายไป
ยังไม่เสร็จนะคะ เด็กน้อย
นั่งนั่งนั่ง แม่ เอานั่งอย่างนี้ นี่นั่งก่อน เอา เอาถือ
เอาใหม่เอาใหม่เสร็จยัง
มานะคะ บรรยากาศ ความชื่นมื่น congratulation นะคะ
ช่วย
สัมภาษณ์หน่อยครับคุณแม่น้องสิงหาอะไรคุณพ่อ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
รู้สึก ดี
เนาะลูกยิงได้กี่ลูกคะ
แล้วก็ น่าจะลูกหนึ่ง
สุดยอดเลยนะคะ นับใหม่
ป้าป้าป้า
ไปไปไหนไม่ได้น้องเลยลูก นี่นะคะเป็นเงินรางวัลอ่ะแม่นิ้งแม่นิ้งเข้าข้างหน้า
ยังไม่ใจเลยถ่ายเราหน่อยสิ
เดี๋ยวไปถ่ายรูป
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
พวกเธอไม่ถ่ายกันสอง
นี่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมานับไปถ่ายรูปก่อน
ไหนไหนออนเซนล่ะ
ไม่เอาไป ไม่เป็นไรแม่
ออนเซนออนเซน มาถ่ายกับพ่อหน่อย
ให้แม่ภูถ่ายไง
แม่กลับมา กินข้าว
เป็นไงครับวันนี้แม่ ถอยไปก่อนให้สัมภาษณ์ก่อน
เหนื่อยมากครับเหนื่อยมากครับวันนี้
ไม่เหนื่อยเลย
เพราะ
พี่เพชรเป็นไงบ้างพี่เพชรถอยไปอีก
ผมเดินรอดด่างด้วยครับ
พี่เพชรถอยไปอีกก่อน รู้สึกยังไงครับวันนี้
รู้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 สึกดีใจครับ
รูปหนึ่งรูปหนึ่ง
สามคนก่อน
สามคน
สามคนเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแป๊บนึง
โอ้เดี๋ยวถ่ายรูปครอบครัวแล้ว เอาเย่กัน เย้ โอเคเอา
มีแม่ยืมแม่เลยวะ
ยืมแม่ อาเช่า เขาไลฟ์อยู่ดิ
เอาสอง
แม่เบนแม่เบนดูตลอดนะ เอาพ่อมาถ่าย
กลับกลับแม่
แม่ถ่ายด้วย
กลับด้วยกัน
โอเคครับ
อดทนไปกินบนรถลูก
เอาสองคนดิ
เอาสองต่อสองหน่อยดิยังไม่ได้สองเลย
แม่ไม่อยู่
แม่เงินมานับโชว์ เป็นยังไงบ้างคะสภาพ
มีซองอยู่ข้าง
ไม่ต้องยกแม่
ต้องโชว์ข้างหน้าแม่อยากไม่มันเห็นทั้งหมดไง เอาไปโชว์ข้างหน้าเลยจะมาอะไร
เห็นไหม
อันนี้อะไรคะ
นี่นะคะคือเงินรางวัลชนะเลิศนะคะ
รางวัลที่หนึ่ง
มูลค่า
นับเลยค่ะครบไหม
นะคะเราจะนับเอ้าเงินขาดนะคะห้าห้าพัน
นับก่อน
หนึ่ง
ถอยถอยไปอีกน้อย
สาม อันนี้เรายังไม่หักค่าใช้จ่ายนะคะ
ไม่มี
พูดเล่น
ค่าใช้จ่าย
ไม่พูดตลกเฉยๆแม่ซีเรียส
ไม่ไม่ได้ซีเรียส
เราเอาเงินที่เราชนะของเกียร์ลำนะคะ มาสมัคร หนึ่งพันบาท
เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด
โอเค เงินนี้เราก็เก็บไว้เป็นค่าสมัครต่อไหม
ไม่ไม่ค่ะไม่
สู้ค่ะเป็นสู้
โอเค
ให้เขากิน
อ่ะแม่พูดเถอะแม่พูด
อุ้ยไม่พูดพอแล้ว
ไป
แม่แจงแม่หนิงไม่พูดแล้ว
อ่ะสุดท้ายค่ะ ปิดปิดไลฟ์ค่ะ
ปิดไลฟ์ค่ะ
บอกให้แต่ลูกพูดตัวเองพูดด้วย
นอนอยู่ เออ ปิดไลฟ์
ยังไงบ้างแม่สภาพแม่ตอนนี้
สภาพแม่เต็มร้อยเหมือนเดิม แบบยังไม่หมด
มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
มีความรู้สึกว่าดีใจมาก ๆ ค่ะ แชมป์แรกของของปีนี้เนาะปี ห้าหก แล้วก็เป็น
เอาอยู่แปดครับผลไปกลับบ้านด้วย
เป็นเขาดาว ยู สิบ สองห้าห้าหก ขอบคุณผู้ปกครอง ขอบคุณเด็กๆ ทุกคนทีม eleven academy ของเรา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
ยอด
ต้องปิดแม่โอ้
ไปพอแล้ว จบ บาย